สวัสดีครับผม พ่อใหญ่ยามาแล้วครับ เสาร์วันที่หนึ่งนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเนาะเป็นปีใหม่นะครับ หลังจากหลายๆคนเขาดาวมาแล้วเมื่อคืนนะครับ แต่พ่อใหญ่ยาพักผ่อนนอนตั้งแต่สามทุ่มกว่าๆครับผม เพื่อว่าสิมาสู่ป่าสานานะครับ จะในปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนสมหวังนะครับสมหวังนะครับสมหวังทุกประการนะครับปลอดโรคปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับสาธุนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัย เอฟ ซี ทุกท่านปลอดภัยนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ยา พิกัดหน้าห่วยคือเก่าครับ นะครับมาหน้า ลูกหลานมาแต่ ต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยสิมาสู่ปลาสาครับเป็นสาหน้าครับ สาหน้านั่นนะครับ อยู่ด้านโน้นนะครับ รถมาพร้อม นะครับนี่ นะครับตอนนี้กำลังติดเครื่องสูบครับผม ติดเครื่องสูบอยู่นะครับ เดี๋ยวไปถามมึงว่า มาเริ่มติดตั้งเครื่องสูบแต่จักโมงครับขณะนี้เก้าโมงครับเก้าโมงแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผม
อันที่ล่ะ
ครับนี่คือสานาคนนี้ครับ
บ่มีเงินได้พอเบิดเงิน
พูดหน่อยๆครับแต่หัวขาวอุ้ยขอโทษขออภัยนะครับเด้อแซวกันเลยครับตามภาษาหน้าร้านนะครับ อ้าวนี่ผู้หนึ่งสวัสดีค่ะโฟกัสสวัสดีค่ะส้มเปรี้ยวสวัสดีค่ะสวัสดีครับ นั่นคือบ่าวโอ๊ตบ่าวโอ๊ตติดตั้งเครื่องชั่วโมงครับสวัสดีครับ ติดตั้งเครื่องชั่วโมง เจ็ดโมงกว่าเนาะอ่าเจ็ดโมงกว่าตอนนี้ผ่านไปสองชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะสาบ่อใหญ่นะครับสาบ่อใหญ่ผู้นี้ตาแดงแดงครับนี่เข้าดาวจนสอดแยงสวัสดีครับนี่คือผู้หนึ่งนะครับเป็นผ่านในคลิปนะครับเด้อผ่านเตะ
สวัสดีครับ
อ่าดูสภาพสาครับผม
ผ่านยากกะย่านอยู่ได้
นะครับ
ใน
อากาศมันเย็นครับคือถือไว้ลุยก็เพลินหรอกครับบอกล้าลุย หนาว หนาวนะครับ แต่ก็มาลุ้นกันครับ ว่าสาหน่อยๆซ้ำนี่นะครับพื้นที่ประมาณน่าจะ สิบเมตรนะครับสิบคูณหก สิบคูณเจ็ดเนี่ยประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าปลาสิหลายวอคุณภาพสิครับแก้ววอครับผม ช่วงล่อเครื่องสูบน้ำครับ ปลาวันได้หาพักกินกลับ ให้ผู้เฒ่าขึ้น โอ้กระเดาครับ โอ้ย มาทรมานผู้เฒ่าทีเด้บาทนี่ โอ้ยพูดหน่อยๆก็ซะมาแข็งแรงแท้ เอาเก็บผักกระเดานะครับเรื่องกำลังออกดอก ต้นนี้เป็นผักกระเดาหน้าครับขมครับขมที่สุดของความขม นะครับต้นนี้ แต่มาสิเพชร เพชรยังเกาะ อ๋อพริก น้ำปลาหวาน กินกับปลาม่อนที่ไปสู่มือนี้เนาะ โอ้ เอาเอาจับดีๆเด้อ ลมแห้งนะครับลมแรงมาก อ่าโอเคครับทีมลงว่าทีมว่าได้เก็บให้ครับ ส่งลอกกบหมอกับพ่อจอดเด็ดสัมพี่น้อง งูบ่แม่นอยู่บ่นั่น แม่นบ่นั่น ไหว เปิดกบวออยู่ดี พ่องู โอ้ยงูยังไงเนี่ยปะนี่ มีผิดบ่ล่ะเนี่ย งูยังอ่ะ วาย วาย งูยังพี่น้อง งูยัง ตาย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  วาย งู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  ปุโรหิตงู งู ตายแล้วงูอีหยังกับบาดนี่ เฮ้ยเฮ้ย หนีแม่เว้ย งูอีหยังงูอีหยังคือข้องูเห่าแท้ ฮะ งูอีหยัง ไปแล้วไปแล้วไปใส่ ไปใส่ไปใส่
ไงเป็นไง
ว้ายว้าย
พูดยังไง
หนาคือเป็นหมองแนวนั้น หนาคือเป็นหมองแนวนั้น
หาไม่ได้นะ
ฮะ หนาคือเป็นแนวนั้น
มันยังพ่ออยู่เลย
เออ อีหยังอ่ะ งูอีหยัง มันคือตั้งข้อใส่แนวนั้น เห่าอยู่บ่อยู่ใส่ล่ะ
พื้นที่มัน
ฮะ อยู่บ่
ไม่ใช่เลยจัง
มันคือเป็นแนวนั้น ไปมันคือตาคือตามันคือเป็นฟ้าฟ้าเว้ย
มันอยู่
เฮ้ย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 ฮะ ว้าว
พึ่งพ่อ
อุ้ยโมแมนนั่นมันแบนเบิดโตเลยเด้ มันแบนเบิดโตเลยเด้ มันคือเป็นแนวนั้น
พึ่งพ่อเนาะ
อืมมันแบนเบิดโตเลยเด้น่ะ ว้ายมันแบนเบิดโตอีดีพุ่นล่ะ พุ่นหางกับแบนแบน โอ้ยงูอีหยัง
อย่าไว้
หางกับแบนครับ
กำจัดมันหน่อย
ว้าย
มันสิปล่อย
ปล่อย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 ไปโตนสาดมันไปไปไปอีหลาไปไกลๆ ไปไกลๆ ไปไกลไปเลย
มันสิสู่คน
ตากับฟ้าโอ้ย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 
อยู่พ่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
บ่ได้พึ่งพ่อ
เออ
มันแค่
โอ้ยเอาปล่อยไปไปไปปล่อยเนาะปล่อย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  โอ้ยเชียร์ก็วอกับสวยซ้ำ ตอนนี้ผ่านไปชั่วโมงครับหนึ่งชั่วโมงนะครับน้ำลงมาอีกประมาณ เกือบเมตรครับ ช่วงไปหากบไอ้ช่วงล่อเครื่องสูบกับไปหากบ นี่ อยู่ในถุงนี้ไม่มีที่ใส่ ครับอยู่ในถุงมือ โฟกัสจะกล้าจับกบวะเปิดห้ามปล่อยนะห้ามปล่อยของลุงย่านะ เออเอาลุงย่าจกเองก็ได้วะ เออ ว่าลุงย่าหมานวะ
เอาไปตรงนี้ดิ
เอาถุงมือออกให้ลุงย่า ไอ้ยานี่ หมานวะแต้มเดียว แต่เจองูสับประหันเจองูตัวหนึ่งโคตรเสียวนะครับ แต่ก็ไปกันไปเนาะครับเนาะคนละเส้นทาง โอเคครับน่าจะอีกชั่วโมงหนึ่งน่าจะเห็นผลครับผม โอ้ยดูส่งแล้วคือจะเป็นทาพี่น้องเอ้ยบังหาปลาบ่อนปลากระโดดก็บ่มี น้ำไก่สิมาไก่สิหมดแล้วครับเหลืออีกนิดเดียว ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันสิเหลือบ่ปลา หน้าแห้งไก่ทางไก่ห่วยนะครับ ไก่ที่ซานะนะครับ โอ้ย เป็นตะมีเถเด้สิไปแก่โตสาได้อีกบาทนี้ เม็ดซิมซิม ได้ค่าน้ำมันค่าน้ำมาวูนี่โอ้ อ่าเดี๋ยวดุนตอนบกครับผม ไก่แล้วครับไก่แล้วเริ่มเห็นปลากระโดดแน่แล้ว เดี๋ยวได้กินข้าวเที่ยงครับบาทนี่เห็นแล้ว บ่ต้องกินข้าวแรงครับกินแต่ข้าวเที่ยงอยู่นี่แล้วก็พ่อตำบักหุ่ง จบกัน พ่อประมาณซ้ำนั่นนะครับคืออยู่ประมาณซ้ำนั่นละเบิ่ง ครับ โอ้ยเหลือจักโตเลยจักสองสามโลป่ะเนาะปลา ต้นเคียงอยู่วันนี้นั่นโอ้โดนแล้วโดนแล้ว ได้กินเที่ยงเท่านั้นแล้วบาทนี่
ลงบ่ได้
ผมตูนมือเนี่ยบอกปลาคอใหญ่บักสองโล
เอาไป
<laughs> เข้าแล้วเนี่ยโดนแล้วนั่นนั่นโดนแล้วโดนแล้ว
แม่ลูกไอ้ลูก
อีกนิดเดียวนิดเดียวครับ
ไป ไปไปขอแม่แม่ตอบ
ใส่ใส่ตัวใหญ่ๆว่ตัวใหญ่ๆว่ดินยกขานั่น
บวกเพี้ยนข้อมึงสิขี้ตม เพี้ยนข้อผมมาในเพิ่นลงแน่
อ๋อคอหน่อยไปแล้วครับคอหน่อยไปแล้วโยนขึ้นฟังแล้ว เอาลงมาแล้วลงมาแล้วไปแม่ไปแม่ไปเก็บเอา ไปเก็บปลาคอ
ลงมา เมื่อกี้แม่บอกให้ไปลง บอกกูบ่ได้บอกมึงลง เอาอันนั้นมานำเด้อ
บักกระจกขุดเลยบักกระจกชุดบักกระจกขุดเห็ดบวก
ป้าหนูป้าบอก
เอาบักกระจกขุดเอาบักกระจกขุดเห็ดบวกน้ำ
น้ำบาดนี้บ่กินได้บาด
เอาเอาเต้นจอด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 อยู่หันปลายังหน่อบาด เอาข้อหน่อยบ่
เงียบอยู่บ่มาเบิ่งเครื่องรถ
อ้าวอ้าวเดี๋ยวคุมเครื่องแป๊บนึงครับเดี๋ยวคุมเครื่องแป๊บนึงครับน้ำจะหมดแล้ว เอาครับเริ่มเห็นโตปลา เริ่มเห็นโตปลาแล้ว ระวังเด้อมันเปียกได้สมเปื้อ สมเปรี้ยวเปื้อนได้
ว่าอย่านะเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองมันเราอย่าเปิดอย่าเปิด
นะครับ นี่มีกบตัวหนึ่งนี่มีกบตัวหนึ่งนะครับ หัวกบหน่อย เตียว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 กบน้อยครับกบน้อยนะครับ
ใช่กบ
อยู่บง
เห็นใครอ๋อนั่นเห็นละเห็นละ
เออนั่นโดดแล้วโดดอีกแล้ว
น่าน่าน่าไง
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เปรี้ยวเปรี้ยวจับคอมันจับคอมัน
ปลาดุกบ่ได้ปลาดุกมันอ่ะ
ให้ลุงย่ากินนะตัวนี้นะให้ลุงย่ากินเด้อ
จ้า
เอ้ยเปรี้ยวยกโซ่แน่จะเพิ่ง พลาดแล้วพลาดแล้วว่าได้กินแล้วเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวโชว์ เย้เอากบขึ้นพุ่นแล้วกบขึ้นพุ่นแล้วกบกบไปพุ่นโดดขึ้นพุ่นแล้ว โอ้ อ่าพอได้เห็นจกจากจกจากแล้วครับบาทนี่ อยู่แถวนี้แล้ว อีกนิดเดียวครับ เหลือแค่การ ไล่น้ำสุดท้ายเปิดทางน้ำแล้วก็สูบมดครับผม เดี๋ยวตามตอนน้ำมดครับผม จับโซ่จับโซ่เอาเอาเปรี้ยวขึ้นจากลุยทำมาไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้ยไหนเบิ้ง บ่เห็นยกขึ้นสูงๆเย้โอเคโอเคสวยงาม เริ่มเห็นแล้วครับเริ่มเห็นแคแล้วครับ ตัวหนึ่งมีตัวเดียวแล้วครับ นี่ครับ มีตัวเดียว นี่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 ไปแล้วไปแล้วอยู่ฟังนี่แหละครับนี่ แคแครุ่นโล่เดี๋ยวสู้เบิ้ง แครุ่นโล่มีตัวเดียว โอ้ลอยเองเลงอยู่เลยบาทอ้าวเห็นแล้วตัวหนึ่งบาทนี่ <laughs> อ้าว ได้กินได้กินแล้วละได้กินแล้วละบาทนี่เอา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 ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ยระวังปลาดุกเด้อลูกเด้อไห้เด้ไห้เด้
มันบ่เหยียบดอก
โอ้ยผู้ใดเอาเสือลงห้วยลงสาเนาะบาทนี่เสือมันก็เต็มอ่างลางเต็มหลังกระโหลดบาทนี่ ปลาที่ตัวเอาเสือลงมาล่าปลา โอ้โอ้โอ้ไปแล้ว โอ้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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวโซ่ฝีมือเปรี้ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝีมือ เบิ่งเบิ่งมาโซ่เบิ่งให้มันดีดเข่าหนามาดิ เดี๋ยวเปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวโอ้ยบ่จับโซ่เลย
มันสิหลุด
<laughs>
ก็แม่นแล้วเนาะคนบ่ได้ตั้งเป้าได้เนาะ
อ่ะหนาวหมดแล้วครับบาทนี่ โอ้ยหาตัวปลาเอา เอา โอ้โอ้ปลายังอ่ะ ปลาในหรือปลาไทยอ่ะ ต้องปลาดุกเด้อขี้ตมเลิกปานนี่ ถือว่าหน่อยครับถือว่าหน่อย โอ้ย
ปลา
พอได้กินเที่ยงพอได้กินเที่ยง อืมเอามาไหนบ่ โอ้โอ้ยปลาในกันหน่อยโว้ด บ่ใครแล้วขี่มันน่ะปลาใน <laughs> ต้มเบิดโตเนาะขึ้นนั่นเนาะว่าปลาใน ตัวคนคักขมจนกินบ่ได้ อ่ะเดี๋ยวจังเบิ่งสรุปผลงานครับหลังจากเก็บ ทั้งหมดครับ มามามา ใส่ป่าโอ้ยมีแต่ขี้ตมหัวคือบ่อันนี้ โอ้ตาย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 ออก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  โอ้ยมีแต่ยังเหยื่อมึงเด้อกระเด็นใส่เด้อ มีปลาดุกตัวหรอ อ้าย อ้าว ได้ปนแล้วได้ปนแล้ว เอาถังมาเปรี้ยวถังมา สรุปผลงานครับผมนี่แหละได้เท่านี้ครับผม ปลาคอได้เท่านี้แล้วครับ ใส่โล่ตัวหนึ่ง ที่เหลือการลุดๆกันไปครับ อันนี้คือปลาดุกนี่ปลาดุกครับ ปลาดุกไรเนี่ย นะครับ
ตัวใหญ่โพดปลาดุก
อันนี้คือปลาซิว
หือ
นะครับเดี๋ยวสักครู่ประกอบอาหารแป๊บนึงครับเดี๋ยวกินอาหารกลางวันกันครับผม
ย่างหมูย่างปลาเตี้ย ถามมัน
ปลากระเดิด ปลาเสื่อม อันนี้ ปลาเข็งปลาสลิดครับผม เตรียมดังไฟครับ สีปิ้งปลาดุกครับตำบักหุ่งข้าวเที่ยงมื้อนี้ครับ เดี๋ยวถามเบิ่งว่าหน้าตา ปิ้งปลาดุกสิงามบ่นะครับเดี๋ยวพ่อย่าสิจัดให้ครับ นะครับตอนนี้คือการ สิเมาะสิเมาะโดยบ่ต้องบาปหลาย โดยการใส่ เกลือนะครับเด้อผุ่นไปนั่นมันกำลังห้วยอ้าวลง นะครับบ่ต้องดราม่านะครับเด้อวิถีชาวบ้านเอาปิดไว้บาทนี่ มันจะกระโดดนะครับได้ใส่เกลือไปพอประมาณ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับก็จะ ออกอย่างครับ ถือว่าเป็นการคัดข้าวนำ โอเคครับ
มามาเลยบุญ
มาพ่อจิบุญมากินข้าว
เตะเตะ
มาครับพี่น้องกินข้าวครับ
เอาเอาตัวนี้ออก
ปิ้งปลาดุกครับปิ้งปลาคอนะครับ
เอาเอาเอานี่ออก
ยังใส่ตะไคร้นะครับย่างเกลือ
มาพ่อจิบุญมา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 พ่อจิบุญมา
สิ่งที่ขาดก็ได้
ตำบักหุ่ง
ตำหงครับปลาแดกแซ
ไม่ไปเสิร์ฟไม่กินไป่กินเลย
บแซ่บครับผม
เอาเขา
มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม
เออ
ของแซ่บนะครับกว่าสิได้กิน
อันนั้นไปที่
มาขอให้พ่อจิบุญได้มาเนี่ย
กับเมื่อยคือกันครับ มีหน่อยกับส่วนกินนะครับเนาะ
มามาเลย
ฝากติดตามนะครับช่องพญาชาแนลนะครับเด้อ
มาขอก็
เดี๋ยวสิหาคลิปดีๆมาให้เบิ่งไปเรื่อย
มาขอก็สิให้พ่อจิบุญนี่ล่ะกิน
คือวิถีอีสานนะครับวิถีชาวบ้านเนาะ
มาเติม
เบิดไงบ่นี่
เดี๋ยวขออยากชิมก่อนนะครับเนาะ กับปิ้งปลาดุกครับ
เอ้ยเอาละเด็กใช้ทางไม่จางมันจืดมันจืดแต่ว่าอย่างบุญมันจืด
เดี๋ยวชิมส้มตำก่อน
เอาไข่ร้านน่ะไอ้ลูกศิษย์น่ะ
โอ้ เด็ดครับเผ็ด เผ็ดถึงใจ
มาให้อยู่พี่บ่
มามาเถอะ
อ๋อ เอาปลาดุกครับ
เปรี้ยวเปรี้ยวเอาเปรี้ยว
มันว่าจะมากินเหล้าเตะ
ไอ้บนสิ้นเปรี้ยว
มันเบิด
เอาลูกศิษย์มานี่มาเอาหนูน่ะ
โอ้สวงครับพี่น้อง เอาครับผมกับเสือบยังนอนน้ำซ่าบ่เออเนี่ยก่อนน้ำ
กูอยากกินเขา อยากกินเขาอยากกินเขาก็เสียวอยู่
น้ำซ่า เอาครับพี่น้อง
อิชิตัน
ขออยากไปเก็บซ้ำนี่นะครับเด้อขอให้โชคดีในปีหกสี่ทุกท่านนะครับสุขสมหวังทุกอย่างทุกประการนะครับโดยพญาชาแนลนะครับเด้อสวัสดีครับ